สวัสดีทุกท่านนะฮะ เข้ามาอยู่ในไลฟ์ Facebook ของ สามร้อย Garagelife Showroom วันนี้อยู่กับผมแชมป์ สามร้อย นะฮะ วันนี้เรามาในส่วนของหัวข้อ King of สี่ ขับ สี่ King of ขับ สี่ ครับ Mitsubishi Evolution แปด จี เอส อาร์ กับ Mitsubishi Evo X ครับ หรือ Evo สิบ ครับ รถทั้งสองคันนี้ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นรุ่นที่จะมารวมตัวกันแบบนี้มันยากมากนะ ที่ สามร้อย Garagelife Showroom นานๆ จะมีมาทีแต่มีมาพร้อมกันเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะ พิมพ์คอมเมนต์กันหน่อยได้ไหมว่า ชอบสีเหลืองหรือชอบสีขาวครับ และเราอยากบอกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไลฟ์สดครับ เรารับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ รถพรีเมียม ให้ราคาสูงเท่าที่เราจะให้ได้ที่สุดเราเช็คให้ราคาดีแน่นอนครับมินิคูเปอร์รับซื้อไม่อั้น รถเปิดประทุน รถสปอร์ต เจ ดี เอ็ม เรารับซื้อหมดนะฮะสำหรับใครที่อยากจะขายรถยนต์มือสองติดต่อมาที่เราฮะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วแสดงตนหน่อยฮะ สวัสดีคุณตั้มครับ สวัสดีคุณมูฮัมหมัดดอล็อกนะฮะ สวัสดีคุณพัทรพลครับ สวัสดีคุณดิวเดอะสตาร์นะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะฮะ อ่ะ เรามาลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเราเราใส่เลยแล้วกันสำหรับ Mitsubishi Evolution ทั้ง สอง คันนี้นะฮะ คันด้านซ้ายเป็น Mitsubishi Evolution แปด จี เอส อาร์ Mitsubishi Evolution แปด เริ่มปี สองพันสาม หลังจากที่มันมีซีเดียก่อนศูนย์ประมาณสัก ปีเก่าอ่ะจะเป็น Evo เจ็ด Evo เจ็ด เนี่ยก็มีเครื่องแบบ อ่ามีการมีเป็นอะไรนะเกียร์ออโต้ แล้วก็เกียร์ธรรมดา มาใน Evo แปด ตัดเกียร์ออโต้ทิ้งเลย จี ที เอ กูไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย Evo แปด กูไม่ทำแล้วพอทำมาแม่งไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับรถเกียร์ธรรมดา Evo แปด มีทั้งหมด สี่ รุ่นครับ มีตัว อาร์ เอส นะฮะ จี เอส อาร์ เอ็ก เอส แอล และตัว เอ็ม อาร์ นะฮะ เอ็ม อาร์ คือที่สุดของ Evo แปด เอ็ม อาร์ ย่อมาจาก Mitsubishi Racing นะฮะ ซึ่งจะมีเกียร์ หก สปีด เครื่องแรงม้าจะเยอะกว่าปกติ อันนั้นเราไม่พูดถึงเพราะเราไม่มีขาย เราขายตัว Mitsubishi Evo แปด จี เอส อาร์ คันนี้ครับ ราคาที่เราเสนอขาย หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท บางคนใครรู้สึกว่า เฮ้ยเฮียสมัยก่อนคันละ เจ็ดแปดแสน ณ ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว คันนี้ restore ใหม่เหมือนรถใหม่ป้ายแดง และตรงปกทุกอย่างก่อนออกจากห้างเป็นยังไงเป็นแบบนี้หมดเดิมหมดทุกอย่างครับ และรถเป็นสีเหลืองนะฮะ สีเหลืองคนที่เล่นรู้อยู่ว่ารถ เก้าสิบ หรือรถสเปคแบบนี้สีเหลืองแม่งกำลังมาเว้ยนะฮะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท บินทำเองเกินแน่นอน รถคันนี้จดขับสีเรียบร้อยแล้ว เสียสรรพสามิตเรียบร้อยแล้ว จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน ถึง เก้าแสน บาท อยู่ที่เครดิตของลูกค้าฮะ อ่า ตอนนี้ Evo จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ คันนี้ แปดแสน ถึง เก้าแสน บาท แต่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท รถแม่งใหม่เอี่ยมเลยครับ รถ Mitsubishi Evolution Evo แปด เนี่ยเป็นเขาบอกอะไรนะ เป็นรุ่นหนึ่ง ที่ เป็นรุ่นที่ใครที่หลายๆคนที่อยากจะครอบครอง Evo ต้องมีเพราะมันขับขี่ดีมากๆซึ่งระบบขับขี่ต่างๆเครื่องยนต์ต่างๆเครื่องยนต์ยังเป็น สี่ จี หกสาม อยู่ครับยังเป็นคงความเป็น Evolution อยู่แล้วก็เป็นหน้าแบบนี้มีครีบฉลามแบบนี้ฮะ นะหล่อๆนะ สวยๆนะฮะคันนี้ตรงปกหมดทุกอย่างครับแล้วก็ Evo แปด จะให้ล้อแม็กมาเป็น N ไกลน้ำหนักมันจะเบากว่าล้อแม็ก Evo เจ็ด ถึง สามจุดสอง กิโลกรัมถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสามโลอะนะฮะอ่ะเรามาดูดูของนี้รถเนี่ยไฟหน้าเดิมของ Evo แปด กันชนหน้า Evo แปด ฝากระโปรง Evo แปด ครับทุกอย่างเป็น Evo แปด หมดครับล้อแม็กอะไรตรงคือตรงเบอร์อะตรงเบอร์สุดๆอ่ะคิ้วยางเบิกใหม่ฮะดู คิ้วยางที่แม่งใหม่กิฟหมดทุกอย่างกระจกทุกบานเป็น Evo หมดไม่ใช่กระจกบ้านเราครับส่วนของภายในเบาะแม่งใหม่กิฟ คือเบาะแม่งกิฟมากใครที่อยากจะได้นะหารถไปทำเอาเองแล้วคุณจะรู้ว่าแม่งเหนื่อยมากแบบนี้นะฮะคอนโซลคอนโซลไม่มีรอยสติกเกอร์ที่ด้านขวานี่เดิมนะไม่ได้เบิกใหม่นะเดิมสวยๆกุญแจกุญแจรีโมทซูมไปที่กุญแจหน่อย กุญแจรีโมทฮะ กุญแจรีโมทเป็น immobilizer นะฮะอ่ามาดูด้านหลังกันดูด้านหลังกัน เบาะข้างหลังแม่งเนียนกิ๊บเนียนแบบเนียนจัดอะ เนียนจัดนะครับ อ่า แล้วก็ wing หลัง wing หลังนี่เป็นคาร์บอน wing หลังเป็นคาร์บอนนะฮะ wing หลังเป็นคาร์บอนพรม Ralliart เฮียมันครบหมดอะใบปัดหลังครบหมดใช้ได้หมดนี่ Evo เฟี้ยวเฟี้ยวต้องแบบนี้ของครบทุกจุด ส่วนใหญ่แม่งจะรื้อคอนโซลหลังหมดแล้วไม่ค่อยมีคันนี้มีให้คุณครบหมดแล้วนะฮะก็เป็น Mitsubishi Evolution แปด นะอ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงโคตรแน่นผมแม่งแบบโหเชี่ยแม่งสวยจริงๆคันนี้เราไม่ได้บิ้วนะเอาเงี้ยสวยก็บอกสวยไม่สวยก็บอกไม่สวยรถดีก็บอกดีรถไม่ดีก็บอกไม่ดีฮะผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ คือแม่งเนียนอะไม่หกหมื่นกว่ากิโลนะฮะ เดิมตรงปกอ่ะเดิมตรงปกอ่ะ คือแม่งเฟี้ยวอ่ะ ก็ใครที่ หานะหา Evo อยู่นะแล้วรู้สึกว่าขี้เกียจจะไปทำอ่ะแล้วอยากจะสะสมเลยอ่ะแล้วใช้เงินแก้ปัญหาได้อ่ะจัดเลย Evo แปด คันนี้แม่งสวยจัดครับ แม่งสวยจัดอ่ะอยู่ในคันขวาด้านนี้ข้างขวามือผมครับ เป็น Mitsubishi Evo X นะฮะหรือ Evo สิบ นะฮะที่ใครหลายๆคนบอกเฮ้ยเฮียคันนี้ไม่ใช่ Evo Evo แม่งไม่แท้แม่งเก๊ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ Evolution รุ่นเนี้ยมันออกแบบโดยคนยุโรปเว้ยฝั่งยุโรปเป็นคนออกแบบนะฮะแต่เราเกริ่นนี้ก่อน Evo แปดเนี่ยเป็นรุ่นแรกที่สามารถขายได้ในอเมริกานะขายเทน้ำเทท่ามาก Evo แปด นะฮะส่วนคันนี้เป็น Evo สิบ Evo สิบ นะฮะเป็นรุ่นแรกที่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้กำเนิดจากแดนประดิบเว้ยมันเป็นเหมือนกับ ประเทศยุโรปฝั่งยุโรปเป็นคนออกแบบ แล้วก็เครื่องเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเปลี่ยนจาก สี่ จี หกสาม เป็น สี่ บี สิบเอ็ด ถ้าผิดพลาดประการใดต้องพิมพ์หน่อยนะ ผมจำไม่ค่อยได้นะฮะพอรุ่นนี้มันเป็นของรุ่น main ที่ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่ Evo ในความรู้สึกผมนะ แต่ไอ้เหี้ยถ้าใครหา Evo ขับ ที่แบบสะดวกสบายแล้วแรงแม่ง feel แม่งเหมือน อาร์ สามสิบห้า นี่เลยฮะ เพราะเกียร์เป็นแบบซิงเอ่อ dual clutch นะฮะ เกียร์เนี่ยเป็น เอส เอส ที ระบบเกียร์แม่งเปลี่ยนเกียร์หรือถอนทีแม่งเหมือนเหมือนพวก Scirocco หรือ จี ที อาร์ เลย รถคันนี้ย้ายเต็มลำทั้งคู่นะ ย้ายเต็มลำทั้งคู่ คือจัดแบบฟิตเมอร์สวมทุกอย่างครบหมด จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านกว่าบาทคันนี้ ผมตั้งขายอยู่เพียงหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะ รถเนี่ยหลังคาเป็น Evo นะ เห็นไหมจะมีครีบด้านบนนะครับ ดูนะฮะ จะมีครีบด้านบน นี่วิธีดู Evo สิบ ง่ายๆนะฮะ แล้วก็คันนี้ย้ายเต็ม ฝาท้ายจะเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าเป็น Evo ทั่วไปที่ไม่ล้อโป่งหลังจะเป็นกลมๆ ล้อแม็ก บี บี เอส ครับ คันนี้เกียร์ออโต้เราเริ่มจากด้านหน้าแล้วกัน ฝาโปร่ง Evo ไฟหน้า Evo ครับกันชนหน้า Evo โป่งข้าง Evo ล้อแม็ก บี บี เอส ตรงรุ่นครับ เบรก Brembo ครบหมดครับ ภายในนะฮะ เป็นเบาะ Evo X ครับ เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction รถแม่งขับโคตรเฟี้ยว ใครที่อยากหารถบ้านแรงๆ ดิบๆ นะฮะ ไอ้เหี้ยคันนี้แม่งตอบโจทย์เว้ยนะครับ จริงๆ ขับโคตรดีนะฮะ ใครที่หาอยู่ เบาะหลังสวยไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะ ไม่มีหัก กิ๊บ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 สวยๆครับ สวยๆนะฮะอ่าเรามาดูกันครับ คันนี้ วิงหลังสวยๆหล่อๆ ตรงรุ่น เดี๋ยวเปิดฝาท้ายก่อน คันนี้กุญแจรีโมทด้วยนะ กุญแจรีโมทแล้ว แล้วก็เบาะสวยทุกอย่างซอกในสวยหมด แต่รถคันนี้เนี่ยมันจะดิบสู้รถทั่วไปไม่ได้ เพราะเป็นเกียร์ออโต้ไงนี่เกียร์นี่ฮะ twin clutch เฮ้ยสามไม่ใช่ dual clutch ด้วย twin clutch เอส เอส ที นะฮะ เมื่อกี้ให้ข้อมูลผิดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบห่างไกลในความรู้สึกผมมากๆ เพราะผมเคยใช้ Evo แท้ Evo สิบ แท้ๆเลยนะ แท้ๆเลยเหมือนกัน แต่ตอนนั้นได้ขายไปเป็นรถจดประกอบนะฮะ ตอนนั้นขายไป สองล้านบวกลบเอง ตอนนี้แม่งราคาไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า ไมเวกเทอร์โบนะฮะ อ่า เราเปิดให้ดูกันเล่นๆฮะ เราเปิดให้ดูกันเล่นๆ สวยๆ แจ่มๆ อ่ะ คันนี้จะเรียบร้อยมาก Evo แปด เรียบร้อยมาก คันนี้ restore มาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เก่าแต่โคตรเก๋านะฮะ บอกเลยคันนี้ มาเรามาลุยกัน เดี๋ยวเราจะสรุปจบในคราวนี้เลยว่า Evo เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เปิดมาฮะ โคตรเลี่ยมอ่ะเชี่ยแม่งเลี่ยมจริงว่ะ โช้ค Tein นะฮะ โช้ค Tein เครื่องเดิม ดูดิ เก็บหมดนะฮะ ใครที่หา Evolution นะฮะ ทั้ง สอง คันนี้ Evo แปด จี เอส อาร์ คันนี้ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท จากไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ แปดแสนถึงเก้าแสน บาท อยู่ที่เครดิตของลูกค้า Evo X ครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จากไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านต้นๆ อยู่ที่เครดิตของลูกค้า รถทั้ง สอง คันสำหรับใครที่สนใจ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกหนึ่งรอบ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official Showroom at sign สามศูนย์ underscore garagelife เมียด้านหน้า ก่อนจากกันนี้อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ channel YouTube ด้วย แล้วก็ Facebook Fanpage ครับ สามร้อย underscore garagelife ให้คุณคอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่าสีเหลืองกับสีขาวเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรครับ และฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะขายรถยนต์มือสองติดต่อพวกเราที่ สามร้อย Garagelife Showroom จะหาราคาที่ดีที่สุดสำหรับคนที่กำลังอยากขายรถยนต์นะฮะ และเรารับซื้อไม่อั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบ้าน รถสปอร์ต รถพรีเมียม รถซุปเปอร์คาร์รับไม่อั้นครับสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ.